เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิต
คุณติรกาคะน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ต้อยคะ
จ๊ะ
น้ำค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะน้องดาว
คุณต้องขา แซนด์วิชค่ะ
มานะครับ น้องดาวจ๊ะ
ค่ะ
หอมจ้ะ
พี่ต้อยก็ ขับรถดีๆสิคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะถึงแน่ พี่รับประกัน
เฮ้ยทะเลทะเล โอ้ย และไปลงไปขนของก่อนเดี๋ยวคุณท่านก็ว่าเราอีก
เอามาแล้ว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  บ้านยังสวยอยู่เลยนะคะ น้องดาวคะ
ค่ะ
พี่ไม่นึกเลยนะครับว่าพี่จะได้มีโอกาสกลับมาเที่ยวหัวหินพร้อมกับน้องดาวแบบนี้อีกอะ หรือว่ามันจะเป็นแค่ตอนเด็กๆที่ ใช่ไหมแต่ค่ะ พี่ดีใจค่ะ
ค่ะ น้องก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ
น้องดาวใช่ไหมครับ ว่าพี่ ไม่เคยได้ยินน้องดาวพูดแบบนี้กับพี่เลย ถ้าอย่างนั้นน้องดาวครับเรากลับไปพระนครเมื่อไหร่เราแต่งงานกันเลยนะคะ พี่ไม่ต้องการที่จะรออะไรอีกแล้วทุกอย่างมันสวยงามทุกอย่างมันดีน้องดาวก็มีความสุขพี่ก็มีความสุข นะคะ
ค่ะน้องจะแต่งงานกับพี่
อะไรนะคะ
น้องบอกว่าน้องจะแต่งงานกับพี่ต้อยไงคะน้องสัญญาค่ะ <laughs>
น้องดาวพูดขาดเหรอคะ
ก็จริงสิคะ
พี่ต้องพี่ต้อง คุณรถต้อง น้องดาว กลับไปพระนครน้องดาวจะแต่งงานกับต้อยแล้ว ไม่รอใครด้วยถ้าพี่ต้องกับคุณรถ ยังไม่พร้อมไม่รอแล้วขอแต่งก่อนเลย ตามสบายต้อยสิ นะคะ
ค่ะ
ลุงอีต้อยมาหัวหินตั้งนานแล้วไปเล่นกันนู้นนะคะ รถคือ
รถขอตัวนะคะ
คุณรถ คุณรถครับ คุณรถ คุณรถอยู่ก่อนสิ คุณรถเป็นอะไรครับ ใครทำให้คุณรถร้องไห้
เปล่าค่ะ ไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ
คุณรถครับ คุณรถครับ ถ้าคุณรถไม่สบายใจเรื่องอะไร เราต้องการจะร้องไห้ก็ร้องออกมาเลยนะครับ ร้องให้พอ
จะให้รถพูดกับคุณได้อย่างไรล่ะคะ ว่ารถ เสียใจค่ะที่ต้องจากคุณไป เพราะเมื่อคุณต้อยแต่งงานกับคุณดาว นั่นก็หมายความว่า หน้าที่คู่มั่นกำมะลอของรถ ก็กำลังจะจบลง รถจะบอกคุณได้อย่างไรคะ ว่ารถไม่อยากให้มันจบลงเลย รถจะบอกคุณได้อย่างไรล่ะคะคุณต้อง รถจะบอกคุณได้อย่างไรคะ รถจะบอกคุณได้อย่างไร
เร็วๆเข้า เป็นไงบ้าง เรื่องที่ฉันสั่งเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ดี ถ้างั้นก็เหลือแค่รอหมากตัวสุดท้ายมาให้ครบเสียก่อน ทีนี้แหละ
คุณรถ ทีนี้คุณรถจะบอกผมได้หรือยัง ว่าคุณรถเป็นอะไร
เปล่าหรอกค่ะ รถแค่รู้สึก ใจหายนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้อยกับคุณดาวจะแต่งงานกันแล้ว รถก็คง ต้องไปจากแสงสูงสักที
แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าผมอยากให้คุณรถไปล่ะ แต่ผมอยากให้คุณรถอยู่ที่นี่ อยู่ที่วังแสงสูรย์ตลอดไป แล้วก็ต้องอยู่กับผมตลอดไปด้วย สัญญานะครับ เจ้าหญิงของผม
<coughs> มีความสุขกันจริงๆเลยนะคะ คุณต้อง ดิฉันนะคะอยากจะขอบคุณคุณติรการมากเลยนะคะที่ชวนดิฉันมาที่หัวหินนี้ด้วย แต่แหม พอดิฉันได้เห็นหน้านางโชติรสนั่นนะคะก็รู้สึกคันไม้คันมือยิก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 อยากจะเข้าไปตบมันทันทีเลยล่ะค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยอะว่าคุณต้องที่เธอหลวมตัวไปมั่นกับนางขี้ขโมยอย่างนั้นได้ยังไงอะ ดิฉันถามคุณติรกาจริงๆนะคะ นี่คุณ ตัดใจจากคุณต้องได้แล้วจริงๆเหรอคะ
ก็อย่างที่คุณรัตนาเห็นนั่นแหละค่ะ ว่าตอนนี้ พี่ต้องไม่มีตาที่จะมองใครเลย นอกจากคุณโชติรสคนเดียว
โถคุณติรกา
ดิฉันจึงคิดว่า ในโลกนี้ คงจะไม่มีใครรักดิฉันเท่ากับพี่ต้อยอีกแล้ว ดิฉันจึงคิดว่า ดิฉันควรจะตัดใจจากพี่ต้อง แล้วกลับไปหาพี่ต้อย ก็อย่างที่ดิฉันบอกคุณรัตนาทางโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ว่าดิฉัน อยากจะได้พี่สะใภ้ ที่สมฐานะกัน ไม่ใช่เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
ดิฉันน่ะเข้าใจคุณติรกามากมากเลยนะคะ การที่เราจะให้คนที่เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าไม่มีเทือกเถาเหล่ากอมาร่วมวงศาคณาญาติกับพวกเราเนี่ยมันน่าฝืนใจสิ้นดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณติรกา คุณต้องเชื่อมือดิฉันนะคะ ว่ากลับจากหัวหินคราวนี้ คุณต้องเธอ ต้องได้ถอนมั่นกับนางมันนอกนั้นแน่ๆ
ค่ะ ดิฉันเชื่อคุณรัตนาค่ะ